เวลาในการดูแลตัวเองยังไงอย่างเมื่อวานก็3งานวันนี้ก็งานมาแล้วงานซ้อมเวทีซูเปอร์โซนิกก็ยังต้องซ้อมกันอยู่
ก็จริงๆก็มีพี่ๆคอยช่วย balance ให้ด้วยอะไรเงี้ยครับหมายว่าพี่ๆผู้จัดการหรือคนเขาคอยเหมือนกับว่าคอย manage ให้เราว่าเอ้ยอันไหนเร่งรีบกว่าอันไหนเร่งรีบน้อยกว่าหรือว่าอันไหนต้องทำก่อนทำหลังหรือว่ามีอะไรต้องทำบ้างเขาก็จะคอยทำให้ชีวิตเราง่ายที่สุดอะไรเงี้ยเราแบบสะดวกสบายในการทำงานที่สุดอะไรเงี้ยก็ยังเขาก็ยังดูความเป็นไปได้ว่าเอ้ยมันหนักแต่ว่ามันก็ยังไหวแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้ทำให้เราเหมือนกับว่าเหนื่อยจนมากเกินไป
อย่างการทำงานนี้จะลดลงไหมเพราะต้องเอาเวลาไปทุ่มเทกับการซ้อมซูเปอร์โซนิก
อะไรนะฮะ
การรับงาน ต้องลดลงไหมเหมือนว่าเพราะต้องเอาเวลาไปซ้อมกับซัมเมอร์โซนิก
ที่จริง ที่จริงที่ล็อกไว้สำหรับซ้อมอะครับผมก็คือล็อกไว้เดือนหน้าเกือบทั้งเดือนเลย แล้วก็อาทิตย์หนึ่งประมาณ5วันครับผมแล้วก็ในวันที่ซ้อมอย่างเงี้ยครับพยายามจะไม่รับงานอื่นเลยคือเหมือนเราสองคนจะได้โฟกัสกับงานจริงๆ
อย่างบิวกิ้นป่วยเนี่ยเป็นไงบ้างเพราะว่างานก็หนักแล้วก็เริ่มกำลังป่วยกำลัง
ก็จริงๆเราหนีไปเที่ยวมาเราก็ต้องกลับมาเราก็เหมือนมาชดเชยตอนที่เราไม่อยู่อะไรเงี้ยแต่ก็สนุกดีครับเหมือนว่า จริงๆคิวช่วงนี้มันแบบมันวางไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะไปเที่ยวแล้วอะไรเงี้ยว่าเราทำอะไรบ้างแต่ว่าก็ยังไหวอยู่ครับหมายว่าอันไหนที่มันมากเกินไปพี่ๆเขาก็จะคอยดูแลให้เราอยู่ตรงนี้อยู่ด้วย
อาการป่วยเป็นไงบ้างบิวกิ้นดีขึ้นไหมหรือว่ายังไง
ไหวนะครับ
มันพีพีเขาเป็นห่วงเรามากเลยนะเรื่องเราที่เราป่วย
อ๋อ ได้อยู่ครับยังแบบยังไหวสบายมากๆครับหมายถึงว่าก็มีป่วยบ้างแต่ว่าก็โดยรวมเราก็ยังสนุกแล้วก็ยังพร้อมทำงานทุกๆวันนะ
พีพีมาดูแลเขาบ้างไหมเวลาตอนเขาป่วย
อะไรนะครับ
คอยเตือนคอยดูแลเขาบ้างไหมตอนที่เวลาเขาป่วย
ตอนเขาป่วยใช่ไหมคืออะไรเราช่วยได้เราก็ช่วยเหมือนกับว่าในงานอย่างในงานอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่าเขาป่วยอะไรเงี้ยเราก็พูดแทนให้ได้บ้าง เราก็จะแบบหาเนื้อแบบ คือพยายามแบบช่วยเขา ในสิ่งที่เราทำได้
ฝากอะไรนะครับฝากให้กำลังใจแฟนๆเลโก้เหรอ
นี่ที่เขาให้กำลังใจเราทุกงานเลยห้างแตกทุกงานเลย
อะไรนะฮะ
พูดถึงแฟนๆที่ให้กำลังใจเรา
ให้กำลังใจพูดถึงแฟนๆก็
ก็อ่ะพี่ก่อน
อ่ะ ขอบคุณนะ
เธอก่อน
ขอบคุณนะ
เธอก่อน
อ่ะขอบคุณนะ
เธอก่อนไงเรา
โอเคครับผมก็ยังไงอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่มา support พวกเราไม่ว่าจะเป็นงานนี้งานเมื่อวานหรือว่าทุกๆงานเลย พวกเราก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็คือเป็นกำลังใจให้พวกเราจริงๆเนาะในการทำงานหลายๆงานให้มันผ่านไปได้ ถ้าไม่มีพวกเขาพี่รู้สึกว่าเราสองคนก็ไม่มายืนตรงนี้ด้วย แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่เราได้มาเรารู้สึกว่าเราอยากจะตั้งใจทำงานข้างหน้าทำงานที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยให้มันดีเพื่อตอบแทนพวกเขาเหมือนกัน พี่กินอ่ะ
ก็จริงๆดีใจมากแล้วก็เหมือนกับว่ามีความสุขมากๆอะไรเงี้ยหมายว่าอย่างที่ พี่ถามอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่เราอยากจะออกมาทำงานทุกวันอยากจะออกมาเจอทุกๆคนอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งเพราะเรารู้ว่ามีคนรอดูเราอยู่มีคนที่ให้คุณค่ากับตัวเราที่เราจะมาอยู่ในที่ต่างๆอยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ต้องไม่ทำให้เขาเสียเวลาเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดทำให้คุ้มกับเวลาที่เขาเสียมาคุ้มกับความรู้สึกความคาดหวังที่เขามีให้กับเราทั้งคู่อะไรเงี้ยเราก็เต็มที่แล้วก็ไม่มี ไม่มีเหตุผลที่จะแบบอยากจะพักเพราะเรามีความสุขกับทุกๆครั้งที่เราได้ออกมาเจอทุกๆคนเลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กิน